ทางประชาชนที่ออกมาใช้สิทธิเสรีภาพตามหลักประชาธิปไตย ข้อที่2รัฐบาลต้องร่างรัฐธรรมนูญใหม่ที่มาจากเจตจำนงของประชาชนเพื่อประโยชน์แก่สาธารณะอย่างแท้จริงและนั่นหมายความว่ารัฐบาลต้องยกเลิกสว250ถ้าใครเห็นด้วยขอเสียงหน่อยค่ะ และข้อที่3นะคะรัฐบาลต้องยุบสภาเพื่อให้ประชาชนสามารถแสดงเจตจำนงในการเลือกผู้แทนของตนได้อีกครั้ง ซึ่งหากทุกคน ได้เข้าไปเลือกตั้งนะคะเราจะเห็นได้ว่าการเลือกตั้งที่ผ่านมามันไม่มีความโปร่งใสอยู่เลยสว250มีการจัดตั้ง จากใครคะจากประยุทธ์ จากรัฐบาลจัดตั้งมาทำไมคะ จัดมาเพื่อเลือกเขาหรือเปล่า พวกเราจึงต้องการแสดงข้อเรียกร้องของเราว่าต้องให้ยกเลิกสว250และจัดให้รัฐบาลยุบสภาเพื่อให้ประชาชนสามารถแสดงเจตจำนงในการเลือกผู้แทนของตนได้อีกครั้งและนี่ก็เป็นข้อเรียกร้อง3ข้อจากพวกเราเครือข่ายราชมงคลค่ะ
ค่าของคนเรามันช่างน้อยค่ากว่าเงินตราที่เขาได้รับ ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ที่ ลูกชายบริษัทดังแห่งหนึ่ง ขับรถชนคนตาย เขาเป็นอะไรครับ เขาเป็นคนมีเงินใช่ไหม
การชุมนุมที่ผ่านมาเนี่ยเรารู้สึกว่า มันมีเยอะเยอะจนแบบ เรายังงงต่อท่าทีของรัฐบาลที่เขายังนิ่งเฉยการที่ประชาชนออกมาแสดงจุดยืนขนาดเนี้ยการที่ประชาชนออกมา แสดงว่าเขาต้องการที่จะไม่เอาแล้วรัฐบาลชุดนี้เพราะทำไมคะรู้ไหมคะทุกคนเพราะทำไมเพราะรัฐบาลชุดนี้ไม่บริหารประเทศห่วยแตก ไหมคะ รัฐบาลจะต้องร่างรัฐธรรมนูญใหม่ที่มาจากเจตจำนงของประชาชนเพื่อประโยชน์แก่สาธารณชนอย่างแท้จริงซึ่งการร่างรัฐธรรมนูญใหม่นะคะก็นั่นก็หมายถึงคุณต้องยกเลิกสว250ที่ไม่ได้มาจากเจตจำนงของประชาชนอย่างแท้จริงถูกต้องไหมคะทุกคน มีใครรู้ก่อนว่าเขาจะเอาสวมาเพื่อเลือกนายกมีใครรู้ไหมคะ เขาเอาสวมาเพื่อเลือกเขาเองค่ะ หยุดคุกคามประชาชน หยุดคุกคามประชาชน ขอบคุณทุกคนมากค่ะ
เขาเป็นชายหนุ่มเมียต้องเลี้ยงฟาร์ม ตั้งใจหางานจนมีงานทำวันทั้งวันเขาก็ขยันสร้างงาน เหน็ดเหนื่อยเมื่อยก็ยังจำทำงานความคิดอ่านสร้างสรรค์เป็นหยุด รับราชการรับงานประชาชนไม่เคยบ่นไม่เคยเลิกงาน ไม่เคยรับเงินสินบนจากใคร ไม่เคยน้อยใจที่ยังจน ขอบังบอกลูกเอ้ยไม่ต้องกลัว ข้าไม่เชื่อถึงจะจนอย่าอายใคร ผู้ยิ่งใหญ่ต้องรับใช้ประชาชน จนหมดแรง
อยากให้รัฐบาลเห็นค่าของคน เอาชนะความจนด้วยรัฐสวัสดิการโซโล่
รักประเทศชาติเราต้องออกมาครับผม ในวันชุมนุมใกล้ๆขอเชิญชวนทุกคนออกมาและใช้สิทธิ์เสียงตัวเอง ในการปฏิรูปประเทศนี้ครับขอบคุณครับ
ผู้คน มากมายไกลกอง ต่างคนต่างคิดว่าอีกคนเป็นรอง แต่ต่างคนต่างไม่เคยคิดว่าเคยนั่งยองๆที่โถขี้โถเดียวกัน อยู่บนโลกเดียวกัน มีเพียงฉันบรรยากาศเป็นหลังคา อยู่ในเช้าวันจันทร์เดือนพฤษภาเดียวกัน เธอและฉันส้นเท้าก็เหยียบลงพื้นดิน อยู่บนพื้นที่มีก้อนหินภายใต้ดวงดาวเดียวกัน ในความฝันในยามค่ำคืนที่ยังมี ความหวัง